จะสงบวาจามากกว่านี้ ไปพูดท้าทายว่าที่นั่งอยู่เนี้ยใครไม่ทำบ้าง คนอย่างนี้เขาเรียกตัวเองทำอะไร ก็นึกว่าคนอื่นทำแบบตัวเอง พระในเมืองไทยเนี่ยที่ไม่ทำนี่มีเยอะแยะเลย ท่านบวชมาตั้งแต่เณรท่านควบคุมมาดี ถ้าพระสมเด็จพระผู้ใหญ่หลายองค์ อาตมาเชื่อมั่นว่า ท่านมีสติ มีสัมปชัญญะ พระที่ทำอย่างนั้นเป็นช่วงขาดสติอย่างแรง เพราะมันเป็นอาบัติ ที่จะเรียกกันว่า สังฆาทิเสส ไม่ควรเลยที่จะมาดื้อรั้นดันทุรัง และทำไมเผลอทำภาพออกมา ใครเขาทำเขาก็ต้องมีการปกปิด นี่อะไร หน้าไม่อายปล่อยให้ภาพ นี้อย่างนี้หลุดออกมา มันเป็นเรื่องที่ น่าอายแล้วยังเที่ยวมา ท้าทายว่าองค์ไหนที่นั่งอยู่นี่ ไม่เคยทำบ้าง แต่ถ้าเขาตอบว่าไม่เคยทำล่ะ ท่านจะว่ายังไง จะว่ายังไง ก็จะบอกว่า ทำเหมือนตัวที่เคยทำ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ คนทำเช่นไร ไปมองคนอื่นว่าจะทำเช่นตน คนต่างกันพระต่างกัน บางองค์บริสุทธิ์งดงาม มาก แต่ทำท่านก็รู้ตัวท่านก็ต้องไปอยู่ปริวาสกรรม และ ก็ไม่ต้องไปโทษใครว่าทำไม่ทำ เพราะ มีผู้ที่ สำรวมมีสติระวัง ไม่กระทำสิ่งที่ล่วงธรรมวินัย มีแน่นอน ถ้าท่านไปคิดอย่างนั้นพูดอย่างนั้นเนี่ย แสดงว่า มองว่า คนอื่นต้องเป็นเหมือนที่ตัวเองทำหมด เป็นเรื่องที่น่าอัปยศที่สุดเลย ไปยืมเป็นสิบสิบล้านเนี่ย มันก็ต้องติดตามว่ายืมมาไปทำอะไร เช่นสมมติก่อสร้างค้างๆและญาติโยมอยากจะให้เสร็จ ญาติโยมบอกเอาไปทำก่อนนะฉันให้ยืมไอ้อย่างนี้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าญาติโยมก็ไม่เต็มใจไปยืมแล้วไม่ใช้เขาอีก ถ้าไม่ใช้เนี่ยนะ มันเหมือนกับโกง ก็ขาดจากความเป็นพระเลย ถ้ามีเจตนาไม่ใช้ แต่ถ้ามีเจตนาคืนใช้ ตามสัญญาว่าก่อสร้างตรงนี้เสร็จยืมก่อนอยากทำให้มันเสร็จ ไอ้อย่างนี้ก็ เป็นพอจะยืมกันได้แต่ว่าไม่ควรเป็นหนี้ เป็นสินอะไรมากมายถ้า เป็นหนี้ ก็ต้องดูรายได้ตัวเองให้มันแข็งพอที่จะคืนเขายืมแล้วต้องคืนเขา ให้ได้เร็วที่สุด ถึงจะเรียกว่ารักษาความเป็นพระไว้ได้ เจริญพร